สวัสดีครับ ทุกคนที่เข้ามารับชมช่องของเรานะครับ หลังจากที่ช่องของเราได้ ทำข่าวหรือ นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับน้องต้นข้าวสุปรียานะครับ เรียกได้ว่า ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับจาก FC ของน้องนะครับ ซึ่งวันนี้ช่องของเราก็ยังทำข่าวหรือทำเกี่ยวข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับน้องต้นข้าวเหมือนเดิมนะครับ จะไม่ไปไหนแล้วนะครับ จะทำข่าวสารหรือติดตามน้องนะครับ เพื่อที่จะสนับสนุน น้องนะครับ หรือโปรโมทประชาสัมพันธ์นะครับ น้องนะครับให้กับพ่อพ่อแม่ FC เนาะได้รับฟังได้ติดตามกันนะครับ แล้วก็คลิปนี้จะมีอะไรเดี๋ยวลอง มารับชมกันเลยเนาะนะครับสำหรับงานเมื่อวานนะครับ ก็หรืองานเมื่อคืนนะครับ น้องก็ได้ เรียกได้ว่าหลังจากหยุดพักนะครับ สอบกลางภาคนะครับเป็นเวลาประมาณสัก 3 วันนะครับ รู้สึกจะเป็นจันทร์อังคารพุธนะครับ แล้วก็เมื่อคืนก็เป็นวันพฤหัสน้องก็รู้สึกจะสอบเสร็จนะ เป็นสอบเป็นวันสุดท้าย นะครับ หลังจากที่น้องก็พูดบนเวทีเนาะ ก็สอบเสร็จเหมือนได้รับ เชิญเนาะนะครับ มาที่งานเมื่อวานนะครับ รู้สึกจะเป็นงาน บวชนะครับ งานอุปสมบทของเจ้าภาพนะครับ อยู่ที่อยู่ จังหวัดกาญจนบุรีนะ ก็เป็น อำเภอท่ามะกาเนาะนะครับ เรียกได้ว่าก็เป็นจังหวัด นะครับ เดียวกันกับน้องนะ แต่ว่าอยู่คนละอำเภอเนาะนะครับ ก็คือเดินทางไม่ไกลมากเนาะนะครับ ก็เป็นงานรับเชิญเนาะนะครับสำหรับเมื่อวานเรียกได้ว่า ก็มี FC เยอะนะครับ ตามที่เราดูตามที่ พี่ๆทางไลฟ์สดนะครับ มาไลฟ์แล้วก็ถ่ายบริเวณรอบๆให้ดู ซึ่งเรียกได้ว่า น้องต้นข้าว มี FC เยอะ จริงๆนะ นี่คือเป็นงานเรียกว่าเป็นงานส่วนตัวเนาะเป็นงาน อุปสมบทเนาะนะครับ ไม่ใช่เป็นงานประจำปีนะครับ งานวัดหรืองาน ที่มันคนสามารถเข้าไปดูแบบทั่วไปได้ แต่นี่เป็นงานเฉพาะ คนเนาะเป็นงาน เจ้าภาพจัดขึ้นมานะครับ เรียกได้ว่าเวทีก็โอ้โหยิ่งใหญ่นะเวทีดูดีเลยนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ หลังจากน้องเดินทางมาถึงนะครับ ก็ เรียกได้ว่าก็มีการเปิดตัว เรียกได้ว่าเป็นวิดีโอเปิดตัวเนาะนะครับ น้องใหม่เนาะ ต้นข้าวสุปรียานะ แต่ว่ามีปัญหาขัดข้องเนาะเรื่องของดนตรีเนาะนะครับ เป็นเรื่องของสัญญาณเนาะสัญญาณไฟหรือสัญญาณที่เชื่อมต่อกับ เครื่องเสียงเนาะอาจจะมีปัญหาเนาะก็เลยเพลงแรกร้องไม่จบเนาะนะครับ น้องก็เลยสะดุดไปแล้วก็ เริ่มมาร้องใหม่เนาะนะครับสำหรับงานเมื่อวานเนาะ แต่ว่าก่อนจะร้องน้องก็มีฝากช่องของน้องนะครับ ซึ่งน้องเหมือนจะเปิดช่อง YouTube ใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับ แต่ว่าตัวแอดก็ search ดูก็ยังไม่ขึ้นนะครับ แต่น้องบอกแล้วนะครับว่าเปิดช่อง YouTube นะครับ ชื่อว่าน้องสุปรียานะครับ Official อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าแอดจำไม่ผิดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ก็คือน้องจะมีช่อง YouTube นะครับ ก็เรียกได้ว่าพ่อแม่ FC ก็ต้องรีบติดตามเนาะ ไปติดตามกันด่วนๆนะ น้องจะมีข่าวสารอะไรนะครับ ก็ไปติดตามทางช่อง YouTube ของน้องได้เนาะนะครับ แล้วก็น้องก็ได้ฝากถึงเพจเนาะของน้อง เฟซของน้องนะครับ ก็มีอยู่ 2 เพจกันนะครับ มีเพจจริงกับเพจ 2 เพจเนาะนะครับ สำหรับ FC ท่านใดเนาะที่เข้ามาติดตามน้องนะครับ ไม่รู้ว่าอันไหนจริงนะ น้องก็บอกแล้วนะครับ มีแค่ 2 เพจเนาะ อันหนึ่งก็ติดตามประมาณ 50,000 เนาะ แล้วก็อันหนึ่งก็น่าจะราวๆสัก 8,000 เนาะ 8,000 กว่าๆเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวแอดดูแบบ โอ้ เต็มอิ่มเลยเนาะ สำหรับเมื่อวานหลังจากหยุดไปหลายวันเนาะนะครับ ก็ร้องเป็นน่าจะหลัก 10 เพลงนะ ก็ไม่ได้นับนะครับ ก็ โอ้โห เสียงหวานๆของน้องนี่สะกดคนมากนะครับ ตัวแอดนี่นั่งดูไปยิ้มไปมีความสุขกับเสียงเพลงเนาะนะครับ เสียงไพเราะของน้องนะครับ ฟังเพลงลูกทุ่งเรียกได้ว่าก็ฟังอยู่เรื่อยๆนะ แต่ว่าก็ไม่ได้อินอะไรขนาดนั้น แต่มาเจอน้องต้นข้าวนี่ โอ้โห เป็นเสียงที่ไพเราะจริงๆนะครับ แอดแบบฟังน้องนี่ยังไงก็ต้องฟังให้จบเนาะนะครับ สำหรับเพลงที่น้องร้องนะ ไม่สามารถข้ามได้เนาะ เป็นเสียงที่ไพเราะจริงๆเนาะ สำหรับเสียงเพลงที่ของน้องเนาะ เป็นเสียงของน้องที่ร้องออกมา โอ้โห นี่คือธิดาลูกทุ่งเนาะ เป็นอนาคตของวงการลูกทุ่งไทยแท้ๆนะครับ ไม่กล้าปฏิเสธเลยนะครับว่าน้องต้นข้าวนี้ ยังไงก็ต้องเป็นลูกทุ่งที่ หรือเป็นนักร้องลูกทุ่งที่โด่งดังมากๆนะ นี่คือดังแล้วนะครับ เพียงแต่ว่าน้องยังไม่มีผลงานหรือซิงเกิลเพลงของตัวเองเท่านั้นนะครับ แต่น้องเรียกได้ว่ามี FC ทั่วประเทศแน่นอนนะครับ เพราะว่าอะไร ผมก็นั่งดูไลฟ์สดก็มีคอมเมนต์นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะนั่งดูคอมเมนต์แล้วก็จะเห็น FC หลายๆจังหวัดเนาะ มาคอมเมนต์รายงานว่าตัวเองมาจากจังหวัดนู้นจังหวัดนี้อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งก็ยืนยันได้ว่าน้องมี FC เยอะ แล้วก็อีกอย่างไลฟ์สดนี่คนดูเป็นหมื่นนะครับ เป็นหมื่นแล้วรวมหลายๆช่องก็หลายหมื่นนะ สำหรับคนที่มาดูไลฟ์สดน้องต้นข้าวเนาะ เรียกได้ว่าโห นี่ไม่ธรรมดานะครับ คนมาดูไลฟ์สดของน้องนี่เป็นหลักหมื่น นี่ไม่ธรรมดานะครับ หายากนะ นักร้องยุคปัจจุบันที่คุณมาไลฟ์สดแล้วจะมีคนดูเป็นหลักหมื่นนะครับ ก็เพิ่งมาเห็นน้องต้นข้าวนี่แหละครับ ถือได้ว่าโอ้โหได้รับความนิยมนะครับ จากพ่อแม่ FC ของน้องนี่เยอะจริงๆนะครับสำหรับงานเมื่อวานที่ผ่านไปน้องก็เรียกได้ว่างานเมื่อวานไม่ใช่มีน้องต้นข้าวคนเดียวเนาะนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ หลังจากน้องร้องจบก็ เจ้าภาพเนาะก็ได้มอบมาลัยให้น้องด้วยเนาะก็คือเป็นเจ้าภาพเนาะแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็หลังจากนั้นน้องก็รู้สึก ก็ลงจากเวทีแล้วก็จะมีภาพ เหมือนทางช่องจ่าออดเนาะมาถ่ายลงเป็นคลิปสั้นๆเนาะก็ ไปเจอ นักร้องยุค 90 ผู้โด่งดังนะครับ คนนั้นก็คือเต๋าสมชายเข็มกลัดเนาะนะครับ เรียกได้ว่าเต๋าสมชายก็เป็นอีกแขกอีกคนหนึ่งเนาะหรือศิลปินอีกคนหนึ่งเนาะที่ได้ รับเชิญเนาะนะครับ มาในงานครั้งนี้นะก็น่าจะร้องหลังจากน้องต้นข้าวแหละนะครับ ตัวแอดก็ไม่ได้ตามดูเนาะ ก็ดูแค่น้องต้นข้าวเนาะนะครับ ก็ เจอกันเนาะก็ได้แชะรูปถ่ายรูปคู่กับโอ้โหนักร้องดังยุค 90 เนาะนะครับ ซึ่งโอ้หลาย ๆ คนน่าจะรู้จักนะครับ นะฮะนี่ก็คือเป็น มิตรภาพดีๆเนาะที่น้องได้เจอศิลปินผู้โด่งดังในอดีตเนาะ เราก็ดีใจเนาะที่น้องได้เจอคนดัง ๆ หรือเจอนักร้องนะครับ คนที่เขาเดิน มาทาง สายอาชีพนี้ก่อนเนาะนะครับ ก็ยังไงก็ขอให้น้องประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะนะครับ แล้วก็มา พูดถึงเรื่องตารางงานเนาะนะครับ ตารางงานของวันที่ 18 เนาะนะครับ กรกฎาคม ก็น้องก็มีการเดินทางไปที่จังหวัดชลบุรีเนาะสำหรับงานต่อไปเนาะ สำหรับใครที่อยู่ทางโน้นเนาะก็เรียกได้ว่าโอ้โหดีใจด้วยเนาะพวกคุณจะได้ เจอน้องนะครับ หลังจากน้องได้เดินทาง ไปที่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะนะก็คือ เป็นภาคอีสานเนาะแล้วก็งานต่อไปวันที่ 18 ก็จะเป็นภาคตะวันออกเนาะครั้งแรกเหมือนกันเนาะน่าจะครั้งแรกนะครับ อันนี้แอดไม่แน่ใจนะ น่าจะครั้งแรกเนาะนะครับ ที่จังหวัดชลบุรีเนาะเรียกได้ว่าโอ้โห หลังๆมานี้น้องเริ่มรับงานต่างจังหวัดบ้างแล้วเนาะนะครับ ก็ ต้องมารอลุ้นนะครับว่างานที่ชลบุรีคนจะ ตามไปดูน้องเยอะขนาดไหนเนาะนะครับสำหรับงานต่อไปเนาะนะครับ แล้วก็ งานต่อๆไปต้องมารอลุ้นว่าน้องจะมีเดินทางไปที่ภาคอื่น อีกหรือเปล่าภาคใต้ภาคเหนืออะไรอย่างนี้นะ ก็ต้องมารอลุ้นนะครับสำหรับ น้องต้นข้าวเนาะนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับพ่อแม่ FC คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปแล้วสวัสดีครับ